พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับเรียนเชิญนะครับแวะเข้ามาแอวหากันในซุ้มของอำเภอนาน้อยของเขานะครับบันแน่หน้าท่านอาจจะเจอเพื่อนเจอญาติของท่านต่างอำเภอต่างถิ่นก็ได้เนาะหรือว่าเขาจะมาเป็นเพื่อนกันไหมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ
ถัดจากอำเภอนาหมื่นนะคะก็จะเป็นอำเภอนาน้อยค่ะเป็นบ้านเกิดของเปิ้ลเอง
เพื่อจะแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้ของเล่ากันนะแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนี่เป็นจะได
ไปดูว่า อำเภอนาน้อยนี้มีของดีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นอ๋อ
มาเอางานกาชาดตรงนี้แล้วอยากจะฝากทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์นะครับงานของดีเลยล่ะนะครับ
สวัสดีเจ้า อ๋อเป็นผักสด
งานกาชาดจังหวัดน่าน1 ปีจัดครั้งเดียว
ค่ะ
บอกมีโอกาสไหนแล้วที่จะเป็นเหมือนโอกาสนี้ที่ทุกๆอำเภอเขา
โคกหนองนาโมเดล แล้วก็เขาดินนาน้อยนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ได้ยกของดีของแต่ละอำเภอมานำเสนอของเฮือทุกๆท่านนะครับ
แล้วก็ <laughs> ดอยเสมอดาว
รับประกันนะครับคุณภาพของสินค้าของผลิตผลผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์นะครับ
ใครไม่เคยมาเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ผ้าค่ะขาดไม่ได้เลยผ้า
คุณภาพของสินค้าที่เป็น ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะสินค้าทำมือนะจากกุโมท็อปของแต่ละอำเภอนะทุกท่านอย่าลืมอย่าพลาดนะต้องเข้าไปชมดูทุกๆอำเภอฮือมัน
เอออันนี้สวยดีค่ะ ชอบผ้าพวกนี้ อ๋อ
หัวฮือมันถึงนะครับนะโอกาสนี้1
แล้วก็
ปีมีครั้งเดียวถ้าวันนี้ยังบอกมั่นใจที่จะซื้อของคือจะได้ไปนอนกลับไปถามคนทางบ้านก่อนก็ได้
ค่ะ สินค้าแปรรูป หมอนผ้าผ้านี้สวยเป็นผ้าแบบ ล้านนาล้านนาเหนือเหนือของเราเลย
วันพุธนะครับ หรือว่าเขากันยังจะจัดไปถึงวันที่
เอกลักษณ์แต่ละที่ไม่เหมือนกันสังเกตดูลายได้นะคะ
14 คือจะได้มาได้ก่อนแวะก็มาซื้อก็ได้
เคยเห็นนะคะ
นะครับเดินเยี่ยมเดินเที่ยวเดินชม
อันนี้เป็น อายาก็ค่ะนี่
ทุกๆอำเภอของ
อันนี้เป็นชุดยีบค่ะชุดยีบ
จังหวัดน่านของเรา
ค่ะ
กาแฟค่ะ
ที่ได้นำ
เนี่ยมาจากไม้ไผ่เหรอคะ
ของดีมาเสนอให้ทุกท่าน
ค่ะจากไม้ไผ่สาน
อ๋
ในงาน
เองเลยค่ะ
อค่ะโอ้ยน่ารักดี
กาชาดของจังหวัดน่านครั้ง
อันนี้ก็
อ่ะ
นี้ใจเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ทำเองเลยนะคะ
เออสวยดีค่ะ
แบบธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
โอ้หม้อดีค่ะ อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟโอ้ยสวย
แบบดริปกาแฟเลย
อ๋อค่ะ อันนี้ขายเซตต่อใดคะนี่
เซตนี้220จ้ะ
220 บาท220กันเปิ่นไข่ซื่อนี่คือเปิ่นไปติดต่อจะได้ที่ไหนจะได้ค่ะ
ติดต่อจากเพจได้เลยค่ะ กาแฟโรบัสต้านาน้อย
ฝากเพจด้วยค่ะ แหมกำนะเจ้า
ฝากด้วยนะคะถ้าติดต่อก็ที่กาแฟโรบัสต้านาน้อยนะคะ
เออค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ในคลิปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ ถัดจากนี้ก็จะเป็นอำเภอบ่อเกลือ ถ้าอำเภอบ่อเกลือคนที่เคยมาเที่ยวน่านแล้วก็จะคุ้นนะคะ ว่าจะต้องมาดูบ่อเกลือสินเธาว์ซึ่งเขาก็จะจำลองมานะคะ แล้วก็ โธ่ พลาดไม่ได้เลยนี่เลยนี่เลยค่ะ คือบ่อเกลือ ไกลจากอำเภอเมืองขึ้นไปบนภูสูงนะคะ แล้วก็เขาจะปลูก มะเขือเทศ อันนี้ว้าว กันใหญ่แต่ว่า แล้วก็มีแบบพี่สิริพรจะถูกใจเป็นพิเศษนะคะ พวกพืชผลต่างๆ เพราะว่าเราก็มาดูเป็นแนวทางค่ะ ว่าจะเอาอะไรไปปลูกที่สวนเราได้บ้าง เราก็อยากจะแบบ ขยับขยายพื้นที่ของเราให้ปลูกแบบพืชพันธุ์ได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้ขมิ้นนะคะ ขมิ้น อ้าวโธ่ มะเขือเทศใหญ่มาก รู้สึกพี่สิริพรจะถูกใจอันนี้เป็นพิเศษ เจ้า 5 ปี อ๋อ แล้วก็จะมีฟักทอง ฟักมะแขว่ง อันนี้ไม่เคยเห็น ว่าแล้วว่าทั้ง <laughs>
5 ลูกกิโล
5 ลูกกิโลหนึ่ง20 บาทตกแกละ4 บาทเนาะเออแต่เป็น
เดี๋ยวลองไปพ่อ
เดี๋ยวหวานแล้ว อ่ะไปต่อเลยค่ะ ที่นี่โอ้ก็ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์กันไปนะคะ เยอะดี เราก็มาถึงอำเภอสองแควนะคะ อันนี้อยู่ในคลิปโกโก้ของเปิ้ลเองนะคะ ก็คือจะเป็น อุทยานถ้ำหลวงสะเกิน ยังไม่เคยขึ้นไป แต่ว่าเคยไปนี้มา อ๋อ ก็จะมีเรื่องเล่าของ ดอยสูง ก็จะเป็น 3 ดอย 4 ผา 5 ถ้ำอะไรของเขานะคะ ก็จะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องหาโอกาสไปเยือนแต่ละที่แต่ละถิ่น เพราะว่าบางที่เปิ้ลก็ยังไม่เคยไป อย่างผาหมีก็ยังไม่เคยขึ้น ถ้ำหลวงสะเกินไม่แน่ใจน่าจะเปิดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆขึ้นไป ถ้ำผาหลัก ถ้ำเวียงแก ถ้ำผาช้าง คือแต่ละเกาะแต่ก่อนอำเภออ๋อ คือแต่ละที่ก็จะมีเรื่องเล่าของตัวเองว่าแต่ก่อนที่อำเภอสองแควไม่ได้ เจริญเหมือนอย่างทุกวันนี้นะคะ แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยก็คือจะแบบ ค่อนข้าง ค่อนข้างทุรกันดาร
นะครับลดเหลือทุกอย่าง 10 บาทนะครับและตอนนี้นะครับลดเหลือ
เอาละค่ะ อ่ะโอเคปิดท้ายกันด้วยอำเภอ
ทุกอย่าง5บาทนะครับเอาได้เลยเวลานี้เลยนะครับ
เฉลิมพระเกียรตินะคะถ้าใครมาที่จังหวัดน่านก็จะคุ้นๆว่า จะต้องไปที่ด่านห้วยโกนซึ่งตอนนี้ยังปิดด่านอยู่เนื่องจากโควิดนะคะ
หน้าซึ่งอำเภอนาน้อยนะครับนะแถม 15 นาทีนะครับเนาะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขามีของดีอะไรบ้างนะคะ
เป็นจะกลับแล้วนะ 15 นาทีนะครับเรียนเชิญนะ5 บาทนะทุกอย่าง5 บาท
อันนี้ของดีอำเภอห้วยโกนนะคะ
พักอินทรีย์พักปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพดีของทุกท่านนะครับเรียนเชิญมาสู่อำเภอนาน้อยอำเภอนามือนะครับ
มะมื่นเนาะอันนี้อัญญาค่ะนี่ งา อ๋องาขี้ม่อนอันนี้เอาไปตำคลุกข้าวเหนียวอร่อยมาก
ขายเป็นว่าขายตังแถมนะครับเนี่ย
ส่วนอันนี้แต่ก่อนทุกคนต้องเคยกินนะคะจะมันๆหน่อย
5 บาทก็ขายแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ขายตังแถมแล้วนะครับ
น่าจะกำเนิดก่อนอัลมอนด์นะคิดว่า
นอกจาก นาน้อยมาละนามาตั้งขายนะครับ
นะคะ อันนี้จะเป็นของดีของอำเภอห้วยโกนต้องรอด่านเปิดนะคะ
หมดหลายรอบแล้วนะครับแต่พอดีว่าป่อบ้านแม่บ้านเปิดขายแอลก่อนเปิดก็เลยเอามาขายเรื่อยๆ
แล้วก็ไปเราจะได้รู้ว่า เขาจะเปิดด่านกันค่ะ ก็จะมี
นะครับแต่ตอนที่เปิดสั้นจากควรจะกลับแล้ว
ทางลาวกับทางฝั่งลาวค่ะมาทำการค้าขายกัน
ขายต่างแถมนะครับทุกอย่าง 5 บาทพักอินทรีย์พักปลอดสารพิษนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็น บ้านสะเกี้ยง อันนี้จะเป็นแบบ
เร็วเลยเนอร์เร็วเนอร์
อันนี้เป็นสินค้าแปรรูปนะคะ อ๋อ
แล้วหมดเลยเนอะ
ไทยรั่วบ้านตะเกียงค่ะ
อ๋อเจ้ามีอะยางผ่องนี่ค่ะ
แค่ทำกันนะครับเนอะ ตัดสินใจกันได้เลยครับเนอะเอาละนะ
อ๋อน่าฮักค่ะ
ครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องครับในซุ้มอำเภอนาน้อยของดีอำเภอนาน้อยของเรานะครับนำสินค้าโอท็อปมาขายให้ทุกท่านกาแฟโรบัสต้านาน้อยครับ
เจ้า ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรที่สองสูตรนี้นะ
ผมชิมฟรี นะครับ
สูตรที่สองนี่จะมีน้ำผสมนะมีน้ำผสม
เจ้าขอบคุณเจ้า
50% มีน้ำตาล
อันนี้เป็นน้ำมันเบอร์รี่
กาแฟโรบัสต้านาน้อยนะครับในซุ้มอำเภอนาน้อยนี่เลยนะครับชิมฟรี
ค่ะ
อันนี้ค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวให้ชิม
นะครับฟักทองนะครับฟักทองพันธุ์พื้นเมืองของเรานะครับเนื้อแน่นๆเนื้อหวานๆกิโลกรัมละ 15 บาทรวมถึงฟักทอง
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบอรี่คั้นสด 100%นะคะ ไม่มี
ค่ะ
ฟักมนเต้
น้ำตาลเนาะเหมาะกับ
ค่ะ
กิโลกรัมละ 15 บาท
คนที่กำลังดูแล
ถ้าท่านซื้อไปแล้วนี่
ตัวเองอยู่
ค่ะ
เป็นไง
จะช่วยเรื่องสมองผิวบำรุงตาเลยเนาะ
ใหญ่มากนะครับเอาไปบ่ไหวคายมือแล้วก็มา
แฮ่
ความดันเลือดได้นะ
ตีซุ้มของอำเภอเขานะถ้าท่านใกล้จะกลับแล้วท่านก็ค่อยแวะกลับมาเอานะครับ
แค่จิบก็คือจบในการดูแลตัวเองในหนึ่งเช้าหนึ่งกระปุกสามารถทานได้3 วัน
มี นะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับอบเองคั่วเองในแพ็กเกจขาย
โอ้ลำดีเจ้า
นะคะถ้ากินแบบ
ถุงกะทิในซุ้มอำเภอนาน้อยของเรานะครับผ้าทอลายโบราณครับผ้าทอ
น้ำมันเบอร์รี่ก้ามันก็ค่ะ
สีม่วงนะ
เหลืองเนี่ยไปเอาไปฝากลูกฝากหลานก็ได้มีตั้งแต่ของละอ่อนไปจนถึงไส้ของใหญ่นะครับ
ตามด้วยน้ำเสาวรสนะคะ
เสื้อมอฮอมของอำเภอนาน้อยของเขานะครับกลุ่มสตรี
อันนี้ให้คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย
บ้านหนองนาและกลุ่มสตรี
ให้ดมนะ
บ้านนารา
คุณดมอย่างเดียวนะเจ้ามันเป็น
นะครับแล้วเป็นหมอน
หนึ่งที่เป็น
สมุนไพรบำบัดความเครียด
พับหมอนเหลี่ยมหมอน
มีอีก
แก้
ตอง
อันหนึ่ง
เมารถ
นะหมอนหาม
ที่เปิ้ลเห็นแล้วรู้สึกสะดุดตาเพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะก็คืออีมูออย
นะครับเอาไปซื้อไปฝากเก็บไว้ติดบ้านไปหอมต้อย
อันนี้เป็นการดัดแปลงมันเป็นอโรมานะจ๊ะ
นั่นเอาไปหอมน้ำขึ้นบ้านใหม่
ความจริงเขาไม่จำเป็นต้องทำจะอีใส่ฝ่ามือทาถูนวดก็ได้ก็คือจบ
นะงานวัดนะเชิญเลยนะครับที่ซุ้มของอำเภอนาน้อยเราจัดขายกันตรงนี้นะครับมีไม้กวาดนะครับหมูกวาดบ้านนะ
แต่ถ้าเขาอยากจะผ่อนคลายเนี่ยแนว มีน้ำร้อนจัดเลย
นี่ซุ้มอำเภอนาน้อยก็ยังเอามาขายนะครับ
เป็นจะไดพ่องค่ะ
เองนะครับของอำเภอนาน้อยเลยรับ
เอาที่เข้ามาหัวอีนะ
ห่วย
ประกันความแน่นความทน
เป็นวัดเนี่ยมันจะลงลึกเลยนะเจ้าตัวนี้นะ
นะครับทักอย่างดีทัก
อ่า
คนบอกว่าท้อแท้ซึมเศร้าช่วยได้นะ
อย่างแน่น นะครับแวะเข้ามาถ่ายรูปคู่ยกดอยเสมอดาว
อ๋อค่ะ
คล้ายๆยาเหลือง
ของอำเภอนาน้อยครับ
แต่ซับจาง
ของตาดอะ
นะนี่ครับ
ช่วยไม่ได้นะคะ
อะค่ะอีมูออยนี่สกัดมาจากอายาน
จากขมิ้นชันกันทูเกสแนและก็รากโสมจ้ะ
อ๋อค่ะ
เป็นสมุนไพรพื้นบ้านจากเมืองไทย
อ๋อค่ะ
เรียกไงล่ะ
นะครับแวะเข้ามาถ่ายรูปกับดอยเสมอดาวของอำเภอนาน้อยนะครับวันนี้ยกดอยมาให้ทุกท่าน
บูธนี้น่ารักมากเลยขอให้เป็นปิดท้ายบูธด้วย อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็
ยกดอยมาให้ทุกท่านได้มาถ่ายกันที่งานกาชาติของจังหวัดน่านนี่นะครับยกดอยเสมอดาวมา 3-6 ปี
ยังไง อย่าลืมติดตามดูแล้วก็อันไหนที่อุดหนุนกันได้ดูรายละเอียดในคลิปที่เปิ้ลขึ้นไว้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณเจ้า
ยกของอำเภอนาน้อยมาถ่ายกันตรงนี้มาให้ทุกท่านมาถ่ายกันตรงนี้นะครับ